ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่พออยู่ที่ล้อหลังเนี่ยมัน ด้านหน้าเนี่ยน้ำหนักหรือเวทมันในการเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกว่า ต่างกันเห็นได้ชัดเลย คือคันเร่งอ่ะเบาขึ้นเยอะเลย มี kick sensor ให้เนาะ อ้าว ลุงหนึ่งพามาแอบชม รถรุ่นใหม่ของ MG อีกแล้วนะครับ MG S5 EV จริงๆบอกให้รู้เลยว่าตัวนี้คือรถ crossover SUV รุ่นใหม่ของค่าย MG หลายคน คงคิดถึงเงินตัวที่เป็น ZS EV มันมีมานานแล้ว รู้สึกว่า มันน่าจะมีอะไรใหม่ นี่แหละครับ ตัวใหม่ของ MG แต่รหัสถูกเปลี่ยนไปนะครับ เป็น S หรือว่า SUV เนี่ย S5 ตัวนี้เนี่ย มาพร้อมกับรุ่นย่อยให้เลือกกันก็มีตั้งแต่รุ่น X และก็รุ่น V ที่เป็นตัวท็อป มาดูว่าแต่ละรุ่นมันแตกต่างกันยังไง ระหว่างรุ่น X แล้วก็รุ่น V ที่เป็น Long Range นะครับ เริ่มต้นกันที่รุ่น X เขาใช้แบตเตอรี่ขนาด 50 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ กับมอเตอร์ขนาด 125 กิโลวัตต์หรือประมาณ 170 แรงม้านะครับ ก็ ส่วนตัวท็อปหรือ Long Range เนี่ยเขาใช้แบตเตอรี่ขนาด 64 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งมาพร้อมมอเตอร์ขนาดใหญ่ 180 กิโลวัตต์หรือประมาณ 245 แรงม้านะครับ ก็คือตัวนี้ ได้นำเอาชุดช่วงล่างหรือ การดีไซน์แบบขับเคลื่อนล้อหลังมาใช้ ด้วยนะครับทำให้ตัวนี้เป็นรถรุ่นเดียว ที่ เป็นไฟฟ้า 100% และขับเคลื่อนล้อหลัง เราไปดูกันครับว่ามันเป็นยังไงหน้าตา แล้วก็เดี๋ยวไปลองสมรรถนะกันเล็กๆน้อยๆนะครับกับ MG S5 EV ไปครับ หน้าตาที่โฉบเฉี่ยว เหมือนกับ MG 4 แล้วก็ MG 5นะ ไฟ Daytime Running อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ ด้านล่างเป็นไฟหลัก นะหน้าตาแบบนี้ เหมือนกันหมดตั้งแต่รุ่น X แล้วก็รุ่น V ที่เป็นตัวท็อปล้อที่ใส่มาให้เขาจะใส่ล้อขนาด 18 นิ้วมาให้ในรุ่นท็อป อย่างตัว X แล้วก็ตัว V X ที่เป็น Standard Range แล้วก็ V ที่เป็น Long Range ครับมาต่อกันที่เส้นสายด้านข้างอีก สังเกตดูว่าเส้นแนวเส้นเนี่ย เห็นปุ๊บคมกริบตรงนี้เราคุ้นเคยกันดีในตัวที่เป็น MG ZS แต่ ด้วยดีไซน์ไฟ แล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ย เป็นการผสมผสานกันระหว่างเจ้า MG ZS MG HS รวมทั้งเจ้า MG4 ด้วย นะครับเพราะว่ามาดูด้านหลังกัน ไฟตัวนี้เราจะเห็นรูปทรงแบบนี้ใน MG4 นี่ครับ คนอื่นเรียกไงไม่รู้ผมมองว่ามันเป็นไฟแบบทรงแบบแนวลูกศรก็คือมี เส้นหลักแล้วก็มีหาง นะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันด้านในนะครับด้านใน โอ้โห จุดเด่นที่เห็นแปลกตาไปสำหรับตัวนี้ก็คือ นอกจากคอนโซลที่เป็นรูปลักษณ์เฉพาะตัวแล้วเนี่ย นี่ เขายังเพิ่มลูกเล่นให้มันดูพรีเมียมขึ้นโดยที่เพิ่มรายละเอียดในส่วนของ เขาบอก texture นะ texture ผิวสัมผัส ที่ดูพรีเมียมขึ้น หน้าจอ เป็นหน้าจอขนาด 10.25 นิ้วสำหรับมาตรวัด ก็ถือว่า เต็มตาดีเหมือนกัน ขนาดพอดีกำลังพอดีช่องตรงที่เรามองเข้าไปพอดีเลยแล้วก็จอกลางมีขนาด12 13 นิ้วอะ 12.8 ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่ อยู่ในแนวนอนถ้ามองจากสายตาของคนขับเองเนี่ย มันไม่บังทัศนวิสัยในเรื่องของคอนโซลหน้านะครับว่ามองไปมองเห็นจนสุดฝากระโปรงเลย ฟังก์ชันต่างๆก็ ต้องบอกว่ามันเป็นการ mix and match รวมกันระหว่าง การทัชกับการใช้ปุ่มแบบสวิตช์คันโยกการหมุนอะไรต่างๆเพื่อให้มันใช้งานง่ายนะครับ เข้าถึงได้ง่าย ปุ่มสัมผัสตรงบนพวงมาลัยเนี่ยก็นี่มีคันโยกสองฝั่งเลย จะบอกเป็นจอยก็เป็นจอยเนาะ มันสั่งงานได้หลากหลายรูปแบบ เกียร์ ยังคงเป็นแบบหมุน หน้าตาคุ้นเคยมากตัวนี้ ก็ต้องบอกว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยยังมีมาให้ครบ ที่วางแก้วแบบมีที่ล็อกด้านใน นะอ้าวแอร์เข้ามาอยู่ตำแหน่งตรงกลางเนี่ยอยู่ค่อนข้าง ต่ำอยู่ข้างล่างนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าข้างด้านหลังเขามีช่องแอร์อยู่ก็เลยคิดว่าตรงนี้ไว้ใช้เฉพาะคนด้านหน้า จึงไม่จำเป็นต้องให้มันสูงมากนะ ความหรูหราที่คุ้นเคย Panoramic Glass Roof ยาวไปถึงข้างหลังเลยนี่ยกได้อีก อันนี้เป็นซันรูฟแบบครึ่ง ภายในเขามีสีเดียวนะ ก็ ด้านล่างเป็นสีเทา ข้างบนก็จะเป็นสีออก ครีมครีมเบจเบจครีมครีมหน่อย นะเพื่อให้มันรู้สึกว่าห้องโดยสารมัน โล่งโล่งโปร่งโปร่ง ไม่อึดอัด สำหรับเบาะคนขับก็เป็นแบบ 6 ทิศทางเนาะปรับสูงต่ำ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับพนักพิงได้ 6 ทิศทาง แต่ไม่มี memory นะ ถือเป็นฟังก์ชันที่ให้ครบหมดมาถึงรุ่น X จนถึงรุ่น V เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าเบาะหลังนั่งสบายไหมเพราะว่า SUV เนี่ยแน่นอนเราไม่ได้ไปคนเดียว มาดูต่อกันด้านหลังนะครับ มีที่เท้าแขนมีที่วางแก้ว แต่ไม่ใช่แบบดึงนะ แล้วก็ช่องแอร์มีตรงกลาง พร้อมกับ USB-C เขาบอกว่าด้านข้างเนี่ย ตรงแผงประตูเนี่ยเขาออกแบบมาให้วางแก้วขนาดใหญ่ได้ ก็ พอประมาณอยู่ นะ เพราะว่าเขาเปิดตรงส่วนที่เป็นปีกออกมานิดนึงเพื่อให้มันสามารถวางได้ง่ายขึ้น นะครับ ด้วยการออกแบบที่ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยวางในแนวนอนเนี่ยทำให้พื้นส่วนที่เป็นของขาเนี่ย มัน ไม่สูงชันมาก เพราะฉะนั้นตัวรถขนาดนี้มันก็มีที่วางขาพอประมาณ นั่งพนักพิงเนี่ยโอเคได้อยู่ นะครับไปดูข้างด้านหลังต่อ ดูส่วนที่เก็บสัมภาระเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดใน segment นี้เลย มี kick sensor ให้เนาะ อ้าว ก็สะดวกครับ ฝาท้ายเปิดด้วยไฟฟ้าแล้วก็มีทั้งเปิดทั้งปิด แล้วก็สามารถมี kick sensor ให้ด้วย ช่วยสะดวกเวลาขนของเข้า และพื้นที่เก็บสัมภาระของเจ้า MG S5 EV เนี่ย เขาบอกว่ามีมิติที่ใหญ่ ว่ามีความจุถึง 450 ลิตร ในขณะที่ยังไม่ได้พับเบาะหลังลง และ สามารถเพิ่มพื้นที่เป็น 1,000 กับ 440 เมื่อพับ เบาะคู่หลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระ เยอะทีเดียวสำหรับรถไซส์ เขาบอกว่าเป็น B SUV นอกจากพื้นที่เก็บสัมภาระปกติแล้วเนี่ยยังมีพื้นที่แบบยกนิดนึงไว้สำหรับ ใส่ของที่ ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยๆเป็นอุปกรณ์เสริมหรืออะไรที่เราเก็บไว้ในกรณีที่ใช้ นานๆครั้ง ไว้ในรถ ยังมีที่เก็บด้านล่างอีก นะครับ ไปดูอย่างอื่นต่อ ล้อยางเขาเป็นล้อขนาด 18 นิ้ว พร้อมยางทูรันซ่า 6 เขาบอกเลือกยางพรีเมียมให้เลยนะครับ ก็เป็นขนาด 215 55 18 เลนส์ ระยะทางที่เขาทำได้ก็ มีตั้งแต่ตัว 50 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยเดินทางเขาเคลมไว้ที่ 400 กับ 10 กิโลเมตร นะครับ มาตรฐาน NEDC นะครับ แล้วก็ตัวท็อปของเขา long range แบตขนาด 64 กิโลวัตต์ ชั่วโมง นะครับ สามารถ พาเดินทางได้ถึง 510 มาตรฐาน NEDC ก็แน่นอนนะครับว่าตัวท็อป long range มัน ถ้าวิ่งกันแบบใช้งานจริงๆ ก็น่าอยู่ประมาณ 450 โดยประมาณนะครับ แล้วก็ตัว Standard หรือตัวเริ่มเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 300 300 ประมาณ 350 นะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้า 180 กิโลวัตต์มันเป็นยังไง แล้ว 125 กิโลวัตต์เป็นยังไงนะครับ เขาบอกช่วงล่างเหมือนกัน แต่น้ำหนักต่างกัน แรงม้าต่างกัน ไปครับ ไปดูกันครับ สำหรับการขับขี่ ครั้งแรกกับเจ้าตัว MG S5 EV ก็ต้องบอกว่าเราก็ <laughs> เหมือนผนวกเอาสองสิ่งไว้ด้วยกันก็คือจากเดิมที่เป็น MG ZS เนี่ย EV เนี่ยมันเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าเนาะ แล้วก็ไปดึงเอาจุด ที่ต่างของ MG4 ซึ่งเป็นขับเคลื่อนล้อหลังแต่นั่นอยู่ในตัวรถที่มันเป็น ต้องบอกว่าซีดานหรือ กึ่งแฮชเรียกซีดานแฮชแบ็กดีกว่าแฮชแบ็กผมว่ามองมันเป็นแฮชแบ็กในตัว MG4 เพราะว่าท้ายมันสั้นมาก feeling มันคล้ายๆรถแฮชแบ็ก ที่แน่ๆมันแตกต่างกับ MG ZS EV พอสมควรด้วย ความรู้สึกว่า ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่พออยู่ที่ล้อหลังเนี่ยมัน ด้านหน้าเนี่ยน้ำหนักหรือ weight มันในการเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกว่า มันควบคุมได้ง่ายขึ้นไม่รู้สึกถึงอาการที่เป็นแบบเวลาเข้าแรงๆแล้วมา under เนาะ ต่างกันเห็นได้ชัดเลย คือคันเร่งอ่ะเบาขึ้นเยอะเลย เพราะว่าพอมันเป็นตัว long range ที่มีกำลังมอเตอร์ที่สูงขึ้น มาเป็น 180 กิโลวัตต์ ต่างกันกับตัวเริ่มก็คือตัวเริ่มเขาอยู่ที่ 125 กิโลวัตต์ ก็เห็นชัดเลย เพราะว่ามันมอเตอร์กำลังมอเตอร์มันต่างกัน แล้วก็ตัวนี้เขา แบตเขาจะใหญ่กว่าก็คือ 64 กิโลวัตต์เนาะ ขึ้นไม่โฮกฮักแต่ว่ากำลังมาอย่างรู้ได้ทันทีเลยว่าตัวนี้ กำลังไม่ธรรมดา ถึงแม้ว่ากำลังเยอะขึ้นแต่ช่วงล่างที่เขาออกแบบมาเนี่ยเอาอยู่เลยสำหรับ ช่วงล่างแบบ MacPherson Strut ข้างหลังเป็น multi-link แบบ five link นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอมันตัวขับเคลื่อนล้อหลังมาอยู่ในรถตัวสูงๆอย่าง MG S5 หรือ S5 เนี่ย EV ตัวนี้ก็รู้สึกว่า ก็สบายๆนะ ยังขับง่ายอยู่ จุดเด่นของเขาน่าจะเป็นเรื่องของที่บอกว่าชาร์จไว ชาร์จเร็วสุดได้ถึง 140 กิโลวัตต์ชั่วโมง ถือว่าเร็วที่สุดแล้วเพราะว่าในกลุ่มนี้ในกลุ่มของรถประเภทนี้ ที่ขายกันอยู่เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 100 นึง มันนี่มัน140หลังจากที่เราได้ ลองสัมผัสแล้วก็ลองขับเจ้า MG S5 EV เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันพลิกและแตกต่างจากตัวที่เป็น MG ZS เดิมแล้วก็ ให้ความรู้สึกที่ดีกว่า SS นะเพราะผมบอกว่ามันเป็นรถที่ขนาดกำลังพอเหมาะสำหรับ B segment SUV นะครับ ตัวนี้ ให้ทางเลือกถึง2ทาง ทั้งแรง แบบ 180 กิโลวัตต์หรือขับแบบสบายๆ 125 กิโลวัตต์ ผมว่า มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหา crossover SUV ขนาด 5 ที่นั่งกำลังพอเหมาะ เจ้านี้เลยครับ MG S5 EV สำหรับคนที่ชอบ คลิปลักษณะนี้หรือวิดีโอลักษณะนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง Autoinfo Online และลุงหนึ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ